ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ปณิธานยิ่งใหญ่เป็นบันไดให้เด็กไทยไปตามฝันทุ่มเทสุดใจ หวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันได้เป็นอย่างฝันเป็นช้างตัวนั้นช้างศึกไทย ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฟัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดทุ่มเทสุดหัวใจ สร้างคนรุ่นใหม่ให้มีใจให้มีไฟไปตามฝันอย่าไปยอมแพ้หวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันไปยืนตรงนั้นติดธงไตรรงทีมชาติไทย ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีชาติสุดไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฟัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดคือตัวจริงฟุตบอลไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟุตบอลร้อยแปดไลฟ์นะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันวันนี้กลับมาเช็คเรตติ้งกันหน่อยว่าท่านผู้ชมยังคงอยู่กับเราในรายการไลฟ์หรือเปล่านะครับ
อืม
ที่ผ่านมาเราก็มาในรูปแบบของคอนเทนต์ของเอ่อเรื่องราวต่างๆอยู่ทุกวันนะครับ เพียงแต่ว่าในการไลฟ์เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มาทุกวัน เพราะว่าช่วงนี้บางทีก็ไม่มีฟุตบอลเอ่อไม่มีประเด็นอะไรที่มันน่าติดตามเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอ่ะทันทีที่มันมีเกมการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับ เราก็มาไลฟ์กันสดๆนะครับ วันนี้ ในช่องทางที่ท่านผู้ชมติดตามอยู่เนี่ยอาจจะชื่อ Sport หนึ่งร้อยแปดนะครับ เพื่อเปิดกว้างให้กับทุกกีฬา แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็คือฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนั่นแหละนะครับ ใครยังไม่ได้กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe กดซะนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนอ่ะช่วยกันแชร์หน่อยแล้วก็ ช่วยกันกดไลค์กันหน่อยขอคนละไลค์นะครับในการที่เข้ามาดูวันนี้นะครับ เรามาพร้อมกับอาลีฟุตบอลโอโลฟุตบอลมอร์เทนคุยแบบนงถกก่อนสร้างไทยถาวรวัสดุก่อสร้างโปรยี่สิบสี่นะครับรวมไปถึง วาล็อกซ์นะครับผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้าและน้ำยาทำความสะอาดรองเท้าที่สามารถกำจัดแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้มีฟุตบอลโชปี้คัพหรือว่าฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
ครับ
บี จี อ่ะ
อืม
ก็วันนี้เก็บชัยชนะได้ชนิดที่เรียกว่าโอ้โหไม่น่าจะต้องมาลุ้นขนาดนี้นะฮะแล้วก็ทำให้ในรอบต่อไปเนี่ยมีโอกาสจะเจอกันเองนะฮะ
อ่ะ <chuckles> ใช่ใช่ครับอันดับสองของกลุ่ม B เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับว่าจะเจอบุรีรัมย์เลยหรือเปล่าพี่ปูแต่ว่าในช่วงเย็นเนี่ยมีรีโวลีคัพนะครับการท่าเรือบุกไปชนะชลบุรีสี่ประตูต่อศูนย์ไปเจอกับขอนแก่นพี่ปูอ่ะวันนี้นะครับก็โชปี้ ฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย บี จี เจอกับตรังกานูนะครับถ้าชนะเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม
ครับ
บี จี แน่นอนว่าพวกเขาหวังถ้วยนี้พอสมควรนะพี่ปู วันนี้ส่งชุดใหญ่เหมือนกันพิสารดอกไม้แก้ววาริชชูทองคิซิยองโกมิสนะครับมาโกบานเรนี่บดินทร์จำนงวัดกฤษดากาแมน
อืม
กาคุโตะโนซึดะนะครับรานิลซันตาน่าสุรชาติสารีพิมพ์พี่ปูมาเล่นแบ็คมาเล่นทางขวานะครับวิงขวาชนาทิพย์สงกระสินแล้วก็อิกซานฟานดี้นะครับ อ่าเกมโอ้โหต้องต้องบอกว่าค่อนค่อนข้างจะอึดอัดพอสมควรนะครับ โดนยิงนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยโบ คือบีจีผมไม่รู้ว่าอ่าวันก่อนที่ผมดูเจอฉานที่ยิงสี่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็โดนเขานำก่อนแล้วก็เล่นอึดอัดอึดอัดกว่า
อืม
กว่าจะแก้คืนได้อะไรเงี้ย คือผมไม่รู้ว่าต้อง ต้องใส่เกียร์ไหนหรือว่าต้องรอช่วงท้ายเกมอย่างเดียว นะครับก็ อ่าโดนนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าโดนนำแค่ห้านาทีนาทีที่หกสิบกว่าโดนนำหนึ่งศูนย์ อ่านาทีเจ็ดสิบกว่าเนี่ย ตามตีเสมอ ได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งพี่ปู
ครับ
อ่าพอนำหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้ว คราวนี้ บี จี เหมือนเหมือนติดเครื่อง รู้รู้ไหมว่า บี จี เนี่ยนะ ผมว่าถ้าไม่มีชนาธิปเนี่ยนะ เหนื่อยเลย
อืม
โอ้ชนาธิป
<laughs>
เล่นหลังกองหน้า กลายเป็น
อืม
ผมว่าชั่วโมงนี้เนี่ย กลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของ บี จี เลยลูก สองหนึ่ง ก็แทงให้กับอ่าเพื่อนร่วมทีมไปชิปติดแล้วสุดท้ายก็ซ้ำได้นะครับ อีกหนึ่งคนที่ที่ผมว่าเล่นดีขึ้นมาคือกาคุโตะนุซึดะนะครับ นักเตะจากญี่ปุ่นพี่ปู ทำผลงานได้ได้ดีมากๆนะครับ
ครับ
ก็ อ่า พอมาเป็นลานิวซันตาน่ายิงเบิ้ลก่อนมาแซง สองหนึ่ง แล้วก็มา สามหนึ่ง แล้วท้ายเกมเนี่ย ยิง สี่ ประตูต่อหนึ่งพี่ปู ฟุตบอลสี่หนึ่ง
อืม
ของ บี จี เนี่ย ช่วง หนึ่งหนึ่ง เนี่ย บี จี บุกเยอะ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง บุกแบบ
ครับ
บุกข้างเดียวพี่ปู แล้วดูเหมือนว่า
อืม
จะกลายเป็นเล่นสบายๆไปแล้ว แต่พอนำสี่ประตูต่อหนึ่ง ผมไม่อยากจะบอกว่า บี จี กลายเป็นคนละทีมเลยพี่ปู
อืม
บี จี ช็อตไปดื้อๆ แล้วก็เหมือนกับว่าเสียประตู เสียประตูง่ายมาก ช่วงทดเจ็บ อ่ากองหลังพลาด เสียมาสองประตูต่อสี่
ครับ
แล้วก็ก่อนหมดเวลาอีกหนึ่งนาทีทดหกนาที โดนยิงอีกหนึ่งเม็ดนะครับ อ่า เป็นลูกจุดโทษที่สารดอกไม้แก้วนี่ไปทำฟาวล์
อืม
เป็นซาฟาวีลาชิต ยิงเป็นสามประตูต่อสี่ แม่ ก็ยังดีที่ลานิวซันตาน่าวันนี้ยิงสองลูกพี่ปูตีเสมอหนึ่งหนึ่งและนำสองหนึ่ง
<laughs> นะ อืม ครับ
มันไม่สมควรให้เขายิงมาสามประตูต่อสี่อ่ะผมจะบอกให้ อยู่ๆก็ไม่เล่นดื้อๆเลยช็อตดื้อๆเลยพี่ปูนำสี่หนึ่งแล้วช็อตดื้อๆเลย
อา อืม
เออ
ครับ อือฮึ
งงเหมือนกัน อืม
อะฮะ อะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ บี จี ก็ได้เข้าสู่รอบต่อไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าในรอบหน้าเนี่ยนะครับ อาจจะต้องเจอกับบุรีรัมย์นะ
ใช่ใช่ครับ ก็ก็เดี๋ยวรอดูว่า อ่า อันดับสองสาย บี น่าจะเป็นบุรีรัมย์หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นบุรีรัมย์ก็
ครับ
ไม่ต้องเดินทางไกล แต่ว่า บี จี อยากเจอหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าถ้าชั่วโมงนี้
อาๆ อือฮึ
ก็ต้องยอมรับว่าแม่ ก็คือบุรีรัมย์ในตัวต่างชาติเขาโหดพี่ปูแม้ว่าวันนี้นะพี่ปูสี่ประตู
ครับ อืม
ที่ได้ของ บี จี เนี่ย ได้จากนักเตะต่างชาติหมดเลยนะ
อืม
ลานิวซันตาน่าสองประตูกากาคุโตะโนซึดะ แล้วก็อิกซานฟานดี้นะครับ แต่ว่า
ครับ
เจอบุรีรัมย์ชั่วโมงนี้ บี จี ก็หนาวเหมือนกัน เพราะเกมล่าสุดเล่นในบ้าน บี จี บี จี ก็แพ้มาศูนย์ประตูต่อสองเหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
คุณนครินทร์เขาบอกว่า บี จี เนี่ยคล้าย ๆ กับ Forest ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เห็น Nottingham Forest ไหม
คล้ายยังไง นอตติงแฮมยิงเจ็ดศูนย์นะ
อะฮะ
บีจี ยิงนำสี่หนึ่งให้เขาไล่มาสองมาไล่มาสามสี่
เออ ๆ
ไม่
อะฮะ
ไม่ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนนะ อืม
คุณเชนเดเวอร์ถามว่าพี่มุ้ยหายไปไหนครับ มุ้ยเจ็บยาวเลยเนาะ อือฮึ
ใช่ใช่ครับ
คุณกฤษบอกว่า บี จี แต่ละลูกมาจากชนาธิปเยอะเลยคุณปูว่าแบบนี้ชนาธิปยังสำคัญกับ
ใช่
บี จี และทีมชาติไหมเพราะอะไรก็เพราะผลงานไงครับก็ยังสำคัญแน่แหละถ้าผลงานอย่างเงี้ยนะฮะอืม
อืม
คุณนครินทร์ว่าวันนี้บอลถ้วยคาราบาวครับรอบรองเกมสองอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลแข่งตีสองสี่สิบห้าแหม่ขอบคุณมากเลยคุณนครินทร์เนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เหมาะจะไปเหมาะจะไปทำงานเอ่อเรื่องของโปรแกรมนะเพราะว่ารู้โปรแกรมหมดเลยฟุตซอลเจลีกพรีเมียร์ลีกนะฮะเราจัดบอลไทยกันแท้ๆยังมาบอกโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนะอืม
<chuckles>
คุณแดนบอกว่านำ สี่หนึ่ง ปล่อยให้เขายิง สี่สาม นะคุณ เจ พี ว่องบอกว่าหลัง บี จี ต้องปรับปรุงเสียง่ายๆจนเป็นเรื่องปกติใช่เลยครับด้วยสกอร์ไม่ต้องไปไม่ต้องไปบอกอะไรเลยมันมันชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ อืม ๆ ใช่ครับ หลุดดื้อ ๆ พี่ปู คู่อื่นนะครับก็
อือฮึ
อ่า พี เอส เอ็ม มาคาซ่าเนี่ยเอาชนะ อ่า ดอง ดองอาทัน ทันหัวนะครับ สามประตูต่อศูนย์พี่ปู
ดองอาดองอา
ดองอาดองอา
ดองอา อืม
นะครับแล้วก็สบายเลียงเนี่ยเอาชนะฉานยูไนเต็ด
อืม
สี่ประตูต่อสอง นะครับ
ครับ
บี จี อันดับหนึ่ง พี เอส เอ็ม มาคาซ่า อันดับสอง สิบกับสิบเอ็ด
ครับ
คะแนนพี่ปู อืม
อืม คุณเกษตรจำเริญว่ากดไลค์ให้แล้วนะครับช่วยๆกันขอบคุณนะครับคุณการันบอกว่าอัปเดตลีกเยาวชนปีนี้หน่อยครับพี่ปูมีไม้จัดตอนไหนโหมันยังมันยังบอกไม่ได้ว่าจะจัดตอนไหนนะอือแต่ว่าน่าจะมีแน่นอนแหละเพราะว่าเขามีงบประมาณละนะครับของการกีฬาการกีฬาเนี่ยให้มาร้อยล้านนะฮะอืมสำหรับยูทลีกนะแต่ว่าเอ่อใครจะเป็นคนจัดอ่าสมาคมจะเป็นคนจัดหรือเปล่าแล้วก็รูปแบบการจัดจะเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ คุณแดนบอกว่าประตูและกองหลังต้องปรับปรุงคุณนัทบอกว่าดีนะที่ยิงเยอะ บี จี นะครับโหชั่วโมงนี้กองหน้าต้องต้องหมั่นผลิตประตูแหละเพราะว่ากองหลังพร้อมจะเสียแบบนี้นะฮะ <laughs> อ่ะ คุณปลดเกียร์ว่างบอกว่าตรังกานูใช่ทีมที่อดิศักดิ์ไกรสอนเคยเล่นไหม ใช่เนาะใช่ป่ะตรังกานูอ่ะเออ
ใช่ ๆ ตรังกานูครับ ใช่ครับจากมาเลเซียเนาะ
อืมอือหือ อ่าฮะอ่ะนั่นก็เป็นฟุตบอลโชปี้ครับนะครับวันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อกี้คุณนบจากโปรยี่สิบสี่เขาส่งรูปมาให้หมาดๆเลยสดๆเลยนะครับ เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของเจริญศักดิ์วงกร กับสโมสร เอ่อ เดี๋ยวนะสโมสรอะไรเลย
เซเลโซ่ไหม
เออเซเลโซเซเลโซขออภัยขออภัยอ่านดูไม่ออกเซเลโซโอซาก้านะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็ในรูปแบบของเอ่อการยืมตัวหกเดือนนะนะวันนี้เขาบอกว่าเปิดตัวเป็นทางการแล้วครับอ่าฮะ
อืมๆ
ยืมหกเดือนพร้อมกับออปชั่นยืมต่ออีกหกเดือนนะครับ หรือซื้อขาดขึ้นอยู่กับผลงานครับอ่านี่คุณนพเขาบอกมาผู้จัดการเขาบอกมานะฮะ
อืม
ก็เท่ากับว่าอ่าเป็นความสำเร็จนะในในดิวแต่ว่าความสำเร็จในเกมเนี่ยต้องไปไขว่คว้าเอาเองนะครับในดิวนี่ก็จัดการให้เรียบร้อยละ บี จี ก็ปล่อยเอ่อ ทางเอเย่นก็ไปดูแลก็จริงๆญี่ปุ่นก็สไตล์นี้แหละนะครับไม่ได้แปลกอะไรยืมตัวก่อนหกเดือนแล้ว option ว่าถ้าดี จะให้ยืมต่อเพิ่มอีกหกเดือนแล้วถ้าดีกว่านั้นอันนั้นค่อยซื้อขาดซึ่งยุคซื้อขาดก็ต้องมาเคลียร์กันว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ อ่ะคุณทวีทรัพย์บอกว่ายุทธลีกอายุเท่าไหร่ครับพี่ปูยุทธลีกมีตั้งแต่สิบสี่ สิบหก สิบแปดมั้งนะฮะอื
อืม
คุณวีโวบอกว่าเชียร์บีจีเก่งมากครับ เอฟ ซี บุรีรัมย์นะฮะ คุณแดนบอกเซเดโซใช่เมื่อกี้ผมผมนึกไม่ออกแป๊บหนึ่งนะฮะเซเดโซโอซาก้านะครับอื
ครับ
โอเคนะครับก็มีคอมเมนต์เข้ามาพอสมควรแล้วก็คนดูไลฟ์สดวันนี้อยู่สามร้อยกว่าคนมีประเด็นอื่นไหมครับโย
มันช่วงนี้มีประเด็นอะไรหรือเปล่า ไม่ค่อยมีอะไรนะพี่ปู ต้องรอดูอ่ะวันก่อน
ครับ
อ่า ผมดูเราไม่ได้ค่อยได้ไลฟ์เนาะ การท่าเรือ
อืม
บุกไปชนะบีจี
อ่าอ่า
พี่ปู อ่า บุกไปชนะบุรีรัมย์
บุรีรัมย์อืม
หนึ่งประตูต่อศูนย์พี่ปูในช่วงแรกๆ อ่ะ ก็มีคนบอกว่า โอ้โห นี่บุรี อ่า การท่าเรือ เอ๊ะ ไม่เอาหรือเปล่า ส่งนักเตะไทยลงล้วนเลยพี่ปู
อืม อ่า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 
สุดท้าย
อืม
โอ้โห เล่นไปเล่นมานำหนึ่งประตูต่อศูนย์ พอนำหนึ่งศูนย์แล้วยันอยู่ เออ ยันอยู่เฉยเลย
ครับ
ก็กลายเป็นว่าเก็บสามคะแนนได้ ได้แล้วทำให้ อ่า ความห่างระยะห่างเนี่ย ถ้าหาก B ถ้าหากว่า บี ยู Bangkok United เก็บชัยชนะก็จะเหลือแค่หกคะแนนพี่ปูถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะอยู่ แต่ว่า
อืม
ก็ ก็ต้องรอดูว่า การท่าเรือเนี่ย ถ้าชนะบุรีรัมย์ได้เนี่ย การท่าเรือ ต้องไม่ไป เสมอทีม ท้ายตารางดื้อๆนะพี่ปู
อ่า อ่าอ่าอ่าคือเกมใหญ่เกมเล็กอ่ะมันมีค่าเท่ากันนะครับสามคะแนนมันก็มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ไม่หล่นไปไหนเนี่ยคุณเกษตรจำเริญแต่ว่าโค้ชอ้นไปไหนครับโค้ชอ้นก็ไป เอ่อ โค้ชอ้นเนี่ยเห็นตอนแรกมีข่าวว่ามีดีลกับสโมสรไหนโยแต่ว่าก็ยังไม่ใช่นะยังยังไม่ยังไม่บรรลุข้อตกลง
ใช่ ตอนแรกก็มีข่าวหลายคนก็บอกผมว่าจะไป บีจี จะไปเมืองทอง แต่ว่าโหตอนหลัง
อืม
เมืองทองโค้ชจีโน่อย่างเก่งพี่ปู
ครับ
เขาบอกว่าลำพูนอยากได้มาก
อ่ะ
อ่ะเขาว่าอย่างนั้นนะ
อ่าอ่าพอโค้ชชิโน่เก่งอ่าอ่าลำพูนก็ไม่พอใจผลงานกาม่าเออ
เออเออ อ่า
มีคนลือบอกว่า
อเล็กซานเดอร์กามา
สนใจจีโน่อีกเออ
ช่วงหลังก็ไม่ดีเลย อ่า
อืมอืม
โอ้ ใครจะไปปล่อยพี่ปูชั่วโมงนี้
อ่ะ
ก็ต้องยอมรับนะพี่ปู
อืม
ดูนักเตะ ผมว่าความแตกต่าง เมืองทองช่วงแรกๆผม ผมก็มองว่า เขาเล่นดีนะ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายของนักเตะต่างชาติเขาไม่ไหวเลย แต่ว่า
อืมอืม
พอในช่วงเลกที่สองเนี่ยเขามาปรับ ปรับระบบปรับ อ่า จังหวะจบสกอร์เข้ามาเนี่ย กลายเป็นว่าเมืองทองเล่นดีเฉยเลย ผมดูเกมเจอกับสุโขทัยครึ่งแรก ก่อนที่เขาจะโดน อ่า ก่อนที่เมืองทองจะแซง สองหนึ่ง เนี่ย สู้สุโขทัยไม่ได้เลยนะ
ครับ
โดนสุโขทัยตุ๊บตับตุ๊บตับ
อืม
จอห์นบักโจ้อย่างนี้ อ่า เล่นไปเล่นมาพอเขาตาม สองหนึ่ง กลายเป็นคนละทีมเลยพี่ปู เล่นดีขึ้นมาเฉยๆเลยดาวรุ่งของเมืองทอง
อ่า ก็ต้องบอกว่าฝีมือโค้ชนะอืม
ใช่ใช่ใช่
ครับ คุณภาณกรถามว่าฉะเชิงเทราโค้ชมีเรื่องกับกรรมการบทลงโทษยังไงครับ ไม่ใช่โค้ชนะเป็นผู้จัดการทีม ก็โดนโดน
อ่า
โทษแบนหนึ่งปีนะครับ ห้ามห้ามยุ่งเกี่ยวหนึ่งปีแล้วก็ปรับสี่หมื่นป่ะ
ใช่ อ่า ใช่ครับ เขา เขาลดจาก จากแสนสองหรือเท่าไหร่นี่แหละพี่ปู มาพอมาเป็น
ครับ
ทีสามเนี่ยเขาลดเหลือ สี่หมื่น จริงๆก็ปรับ
อืม
อ่า แบนแค่หกเดือน แต่ว่าเป็นผู้ตัดสินเขาเลยคูณสองเข้าไป
ครับ ครับ ส่วน สมุทรปราการเนี่ยถูก delete ออกจากระบบฟุตบอลไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่
ครับ
ไม่ลงแข่งขันนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ ก็ถูกตัดออกจาก ระบบสารระบบของฟุตบอลไทยไปเลยนะครับ แล้วก็เงินลิขสิทธิ์เนี่ยก็แบ่งกันเฉพาะทีมที่เหลือเท่านั้นนะฮะก็ตัดออกไปหนึ่งทีม
อืม
แล้วก็ มีการพูดคุยกันจะให้ แบงก์การันตีจริงๆเนี่ยคำว่าแบงก์การันตีเนี่ยมันพูดกันมาสิบปีแล้วครับมันเป็นมาตรฐานโลกนะฮะแต่สุดท้ายทำไม่ได้สักทีเพราะว่าพอจะให้มีแบงก์การันตี
<laughs> ใช่ใช่
ทีมก็บอกว่าลำพัง จะเอามาใช้จ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วไม่มีอะไรมาการันตีหรอกพอไม่มีอะไรการันตีก็จะเจอปัญหาเนี่ยคือคุยกันมาตั้งแต่สมัยที่ ทีม อะไรนะ
โอ้โหตั้ง
ทีม
อ่า บี บี ซียู
อ่า
พี่ปู
บี บี เออ บี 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 ซี ยู อ่าอ่าอ่า อ่าตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะฮะที่อยู่ๆก็ไม่เตะดื้อๆอย่างเงี้ยนะฮะก็ทำอะไรไม่ได้ทำได้เต็มที่ก็ก็เอ่อจะปรับเงินก็เขาก็ไม่มีอะไรให้ปรับแล้วอะใช่ป่ะเขายุบทีมไปแล้วอืม
ใช่ครับ อ่า ใช่ใช่ ตอนนี้จะไปหาปรับใครพี่ปู
ครับ
เราก็ต้อง ก็ต้องคือจริงๆมันเป็นกฎของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
อืม
บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกแหละบอกว่า อ่า ตอนนั้นจะปรับเงิน บี บี ซี ยู หนึ่งล้าน อันนี้จะปรับสมุทรปราการล้านสองล้านนี่แหละ แต่ว่าจะไปปรับที่ใครอ่ะ
อืม
เงินเดือนนักเตะก็ไม่มี อ้าว ตอนนี้ถ้านักเตะไปฟ้องร้องเรื่องค้างเงินเดือน นักเตะไปเอาที่ใครล่ะ สมาคมจะ support ยังไง
อืม
จะดูแลนักเตะยังไง ก็กลับมาที่แบงก์การันตี พอแบงก์การันตีปีหน้าสมมติ
อืม
ทีมไหนเหนื่อยๆบ้างอะ อ่า ไปทีมระยอง บอกว่ามีต้องมีแบงก์การันตี
อืม
ห้าล้าน สิบล้าน ระยองบอกโอ้โห จะไปไปมีได้ไง อ่า ทีมท้ายตาราง ทีมหนองบัวทีมอะไรอย่างเงี้ยพี่ปู เราก็ต้องยอมรับว่ามัน
ครับ
มันเหนื่อยพอสมควร แบงก์การันตีเนี่ย
แต่มันเป็นมาตรฐานที่จะต้องทำนะอืม
ใช่ ถูก ถูกครับ เพราะว่าถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
แบงก์การันตีมันก็ support นักเตะ support อะไรได้หลายอย่าง
คือคือเอาจริงๆเนี่ยอย่าหาว่าใจไม้ไส้ระกำเลยคือถ้าไม่มีก็เล่นไม่ได้เพราะมันไม่มีความมั่นคง เออ
อืมอืม
ถูกไหมโยมเหมือน
ใช่ก็
เหมือนเหมือนเรา เราจะเปิดร้านขายของอย่างหนึ่ง
จะซื้อรถอะซื้อรถ ซื้อรถเออ
เออเออเขาไม่มีเงินดาวเงี้ยแล้วเขาบอกว่ามึงไม่มีเงินดาวแล้วมึงจะมีผ่อนไหววะวะเออแล้วเกิดมึงไม่ผ่อนขึ้นมาก็ตายพอดีใช่ป่ะเออ
อา ๆ อา ๆถูก
มันก็จะอารมณ์นั้นนะฮะ
<chuckles>
เอ๊ะเราบอกผลอะไรผิดหรือเปล่าคุณเบียร์บอกว่าสี่สามไม่ใช่เหรอ บี จี เออคุณเอกบอกสี่สามก็บอกสี่สามอยู่แล้วนะครับนำสี่หนึ่งโดนไล่ยิงมาสี่สามนะฮะ
ตีสามนะ อืม
อ่ะคุณอดีมบอกว่า บี จี สมควรติดทีมชาติมีแค่ชนาธิป เอ่อ ยาบารินี่ก็น่าสนอืมเอ่อคุณบุญมีบอกว่าฝึกยิงประตู เออดูดีขึ้นแต่ฝึกยิงประตูหน่อยหมายถึงใครครับ บีจีเหรอ บีจียิงไปสี่ลูกเลยนะอืม
ช่วงหลังเขายิงได้นะ บีจี ช่วงหลังเขาโอเคบูแต่ว่ากองหลังเขายังมีปัญหา
เอ่อ
ผมว่ากองหลังเขามีปัญหาเยอะ
ครับ คุณปูปิติปัญโยบอกว่าสโมสรไทยผมว่าเน้น speed บอลกับความแม่นยำกินอาเซียนได้แน่ครับที่ปูปิโยอ๋อใช่ครับคือไอ้ speed บอลเนี่ยมันจะสวนทางกับความแม่นยำนะพอ speed เร็วขึ้นเนี่ย
<chuckles>
ความแม่นยำมันจะลดน้อยลงเออ
ใช่ใช่
เป็นเรื่องที่ต้องพัฒนากันนะครับถ้าผมเป็นเจ้าของทีมคงไม่ได้ไปต่อหลายคนครับชุดนี้ คุณทศวรรษ ชุด บีจีเหรออือฮึ แหมถ้า เอ่อเจ้าของทีมเขาก็เห็นนะแต่ก็เขาก็มีการไปต่อแล้วคนที่ไม่ได้ไปต่อกับ บี จี ดันไปต่อที่อื่นได้ดีด้วยเออวันนี้เขาก็มีการเอามา ลงกันนะโยว่าคนที่ไม่ได้ไปต่อกับ บี จี เนี่ยไปอยู่ที่อื่นเป็นยังไงปรากฏว่ามันมันไปดีกันหมดเลยอ่ะพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลงี้นะ
<chuckles> ศิวกรเตียตระกูลเออ
เอ่อบอยฉัตรชัยเอ่อศิวกรเตียตระกูลนะ
บอยฉัตรชัย <laughs>
เออมันก็งงเหมือนกันนะว่าเอ่ออันนี้ก็เหมือนกันพอเอ่อคุณทวีวัฒน์ เอ่อคนเทศวัฒน์ทศวัฒน์เขาบอกว่า จะไม่ให้ไปต่อเนี่ยอ่ะสมมติว่าเจ้าของทีมเขาบอกว่าอ่ะไม่ไปต่อไม่ไปต่อให้ไปที่อื่นดันไปดีเนี่ยมันก็จะเจ็บใจอย่างเงี้ยนะอือ
อืม ใช่ใช่ใช่แล้วก็คือตอนนี้เนี่ยนักเตะบีจีผมก็ไม่รู้ว่านักเตะอาทีมบีจีเนี่ยเขาเน้นอะไรอยู่เขาเน้นดาวรุ่งอ่ะ
ครับ
หลายคนอ่ะดาวรุ่งเข้ามาก็โอเคแต่ว่าก็ยังมี
อืม อืม
ตัวอายุเยอะ ลงมาอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
<laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมัน
อืมอืม
balance ทีมเขาอาจจะสร้าง balance ทีมหรือหรืออะไรยังไงก็ก็ว่ากันไป
ครับ คุณนิเทศบอกหลังรั่วอ่ะสี่โดนสามเม็ดเนี่ยไม่รั่วมันจะว่ายังไงล่ะนะฮะ <laughs> นำสี่หนึ่งโดนสามเม็ด ก็
ใช่
เอ่อมันก็ถือว่ารั่วแหละนะครับอ่ะวันนี้ก็คงจะพูดคุยกันประมาณนี้นะครับนานๆมาทักทายกันดีพรุ่งนี้ก็มีไลฟ์เพราะว่าพรุ่งนี้มีเกมบุรีรัมย์เนาะ ครับ
บุรีรัมย์ใช่ครับ
วันไหนที่มันมีมีฟุตบอลเตะเอาเป็นว่าเราเราจะมาไลฟ์กันหลังเกมดีกว่านะครับแต่วันไหนที่เอ่อไม่มีฟุตบอลเตะเนี่ยเราก็จะหยิบประเด็นมาทำเป็น ฟุตบอลร้อยแปดเจาะประเด็นหรือว่าจะเป็นคลิปต่างๆนะครับ คุณสุราชบอกว่านี่แหละครับที่เขาว่าถ้าไม่ย้ายทีมก็ไม่ดีขึ้นเลยนะฮะก็ไม่รู้เป็นเพราะนักเตะหรือเพราะโค้ชนะเออหรือเพราะทีมเนาะ บีจีทำไมเปลี่ยนโค้ชบ่อยเลยครับพี่ปูพี่โยคิดว่าโค้ชแบบไหนที่ลงตัวสไตล์ บี จี คุณ เอ็น ดับเบิลยู ลิมลิม โค้ชที่ลงตัวกับ บี จีคือโค้ชที่มีอำนาจเด็ดขาด
<chuckles>
อืม เชื่อผมเถอะ
<laughs>
นะ มีสิทธิ์ขาดตั้งแต่เลือกผู้เล่น เลือกผู้เล่นเข้าทีมนะ อ่า จัดตัวและวางแผนการเล่น
อืม ๆ
อืม
อะ ก็ต้องดูว่า
โดยที่ ไม่
ครับ
ไม่ต้องแคร์ทั้งบนทั้งล่างนะ แคร์ข้างบนหมายถึงอะไรแคร์ผู้บริหารประธานสโมสร
อาๆ
แคร์ข้างล่างหมายถึงอะไรซูเปอร์สตาร์ในทีม
อือๆ
ถ้าโค้ชทำได้ตามที่
อืม
เอ่อ ตามตำรามีอำนาจเด็ดขาด ผมว่า บีจีดี
ใช่ ก็ต้องดูว่า แอนโทนี ฮัดสันเนี่ยจะอยู่ได้ยาวขนาดไหน เพราะว่ามาเปิดตัววันนี้ชนะ สี่ ประตูต่อ สาม พี่บู ฟุตบอลอะไรอ่า
อือฮึ
อยู่ ๆ โดนเขานำ หนึ่งศูนย์ ยิงแซง สี่ เม็ด โอ้โฮ อย่างโหดพี่บู ผมบอกใช้คำว่าอย่างโหดมาเป็นพายุเลยอย่างโหด
เออ อืม
พอนำ สี่หนึ่ง
อ่า
หยุดเล่นดื้อ ๆ เลย ให้เขายิงแซง สอง เม็ด เอ๊ย ให้เขายิงตามมา
อืม
ส อีก สอง เม็ด ผมงงเลย
อ่าฮะอ่าคุณชัยวิชิตถามว่ากองหลัง บีจีเนี่ยทำไมส่งคืนหลังตลาดครับ หลังตลอดมั้งใช่ไหม
<chuckles>
เอ้าเขาถามสกอร์อีกแล้วโยว่าตกลงสี่สามหรือสี่สองคุณคุณน้อง
สี่สาม เขายิงตามมา สองเม็ดไง
<laughs> มา
จาก หนึ่งหนึ่ง ไง มาแซง สี่หนึ่ง ยิงมาอีก สอง เม็ดก็เป็น สี่ ส ไอ้ สี่สาม <chuckles>
ชัวร์นะชัวร์นะผมว่าชัวร์ก็ถามกันไปถามกันมาเอากันงงเนี่ยเออ
โอ้เขา เขาคิดตังค์กันหมดแล้ว <chuckles> ชัวร์สิ <laughs>
<laughs> อ่ะโอเคนะครับเอ่อพูดอ๋อปกขึ้นผิดคุณกันเนอร์
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรายอมรับผิดนะถ้าปกขึ้นผิดเดี๋ยวเพราะว่าปกอาจจะทำตอนสี่สองเออใช่ไหมเพราะว่ารายการไลฟ์มันจะเข้าแล้วอ่ะขออภัยเดี๋ยวต้องไปแก้ทีมงานต้องไปแก้นะครับต้องเป็นสี่สามนะครับอ๋อปกคลิปสี่สองคุณโอมขออภัยด้วยเออเออเอออาทีมงานเดี๋ยวไปแก้นะครับคุณไวก้าบอยบอกบีจีรูปแบบการเล่นไม่ดีเจอทีมแข็งๆไม่ใช่ทรงนี้คุณสายหมอบอกว่าสงสัยไม่อยากเจอบุรีรัมย์คุณชาวชาวบอกว่าบุรีรัมย์น่าจะชนะครับจับตัวอันตรายของเปาโลโจชัวอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปแก้ปกให้นะครับเป็นสี่สามนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นสี่สามคือบางทีการทำกราฟิกเนี่ยมันต้องมันต้องทำล่วงหน้าเพราะว่าเวลาจะไลฟ์สดปั๊บเนี่ยปกมันก็จะขึ้นนะครับทีเนี้ยเขาไปยิงลูกลูกสามนาทีเท่าไหร่
อ๋อ ครับอา ๆ ๆ อืม ครับ ลูก สาม นาที เก้าสิบ บวก สอง ลูก สี่ อา ลูก สอง นาที ลูก สอง นาที เก้าสิบ บวก สอง ลูก สาม นาที เก้าสิบ บวก หก มั้ง จุดโทษ
อ๋อไปสรุปให้เขาซะละนะฮะอืม <laughs> โอเคนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณอาลีฟุตบอลสโตร์นะครับลูกฟุตบอลมอร์เทนคุยแบบหน่วงถกก่อนสร้างไทยถาวรวัสดุก่อสร้างโปรทเวนตี้โฟร์และผลิตภัณฑ์วาล็อกซ์นะครับผลิตภัณฑ์ซักผ้าและกำจัดกลิ่นรองเท้ารวมถึงฆ่าแบคทีเรียได้
อืม อืม อือ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้เจอกันใหม่หลังเกมบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ปณิธานยิ่งใหญ่เป็นบันไดให้เด็กไทยไปตามฝันทุ่มเทสุดใจ หวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันได้เป็นอย่างฝันเป็นช้างตัวนั้นช้างศึกไทย ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดทุ่มเทสุดหัวใจ สร้างคนรุ่นใหม่ให้มีใจให้มีไฟไปตามฝันอย่าไปยอมแพ้หวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันไปยืนตรงนั้นติดธงไตรรงทีมชาติไทย
ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีชาติสุดไทย
ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย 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 ฟุตบอลร้อยแปดคือตัวจริงฟุตบอลไทย